ทายชื่อนักฟุตบอลจากภาพแบบผวนคำ
ชอบตะโกนชอบตะโกนโว้ย
ซีวัก ซีวักซักบีไม่ใช่
อืม
อืม
ใกล้นะใกล้นะ
เอ
เบ่ง่ซี
อ
เป็นกองหน้าครับพรีเมียร์ลีก
อ่า ซียัก
ซี
ใกล้เคียงแล้วแต่แต่ผิดตัวอักษรแค่นั้นเอง
อีซัก
ถูกต้องครับ
อักซี เย่
<laughs>
อักซีอักซี
อาร์ซ
ใช่ครับผม
อีซัก โอ้โห
เอออันนี้ยากนิดนึง
อักอักซีอีซักโอ้โห
อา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 
ซัก
เอาภาพต่อไปครับ
โอ้
ไม่กลัวใครหน้าไหนทั้งนั้นเก่งพอตัวเว้ย
กา แบด อือ
เก๋ากา
แบดบอย
เขียวกา
แบด
กี่พยางค์อ่ะ
แบด แบดบอย ตัวใครท่าไหนแบดแบด
สองพยางค์ครับสองพยางค์
แบด แบด แบดกาบาแก๊ส
แบกา บาแค
ไม่ใช่ อืม
ไม่ไม่ไม่เชิงคอมโบแบดครับ มันจะมีคำที่มัน
เอ่ อ โกนักเลง
พูดออกมาพูดออกมา
โสกา
นักเลง
คล้ายๆคำว่าแสบอะ
เอ่อ เจ๋ง เจ๋งกาจาเก๋ง นักเตะจีนนักเตะจีนไหนอะ
<laughs>
ซ่าแม่งซ่าแม่งซ่าแน่แน่เด็กเนี่ย
ซาก้า
ซ่า
ถูกต้องครับ
ทันที
ภาพที่สามครับ มาครับ
โอ้โห โอ้ ดอยเบอร์เดอะบอย
ถูกต้องครับโอ้โหเร็วมากครับ
วู้
ภาพที่สี่นะครับภาพสุดท้ายมาครับ <laughs>
เดี๋ยวนะ
โอ้
ดูครับดูครับมีใครอยู่ในภาพบ้างครับ
อ๋อโถเอ้ย
เอาได้อะเดี๋ยวขอลองตอบก่อน
ใครใคร อ้าว
พีพีแรดแพทลีพีแรด
<laughs>
เฮ้ยอะไรวะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เมื่อกี้กูได้นะแต่กูลืมเลยเมื่อกี้
ดูดูดีๆครับดูดีๆมันมันง่ายมากครับ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เอาครับ
เอ็มเป้
ฮะ
ให้ถูกครับตอบให้
เอ็มบัปเป้
ถูกต้องครับ
นี่ เอ็มปัปเป้เอปัปเปมเหรอ
ใช่
เอปัปเปม
ถูกต้องครับ
เอปัปเปม